ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ อีเวนต์ในคุกของสามนิ้ว ไม่รู้ต้องการอะไรจากสังคม หากถนัดเล่นละครเล่นลิเก ก็ควรไปให้ถูกที่ถูกทาง แต่หากอยากจะเป็นนักสู้มันต้องทน จะบ่นไม่ได้ ขอความเห็นใจก็ไม่ได้ ต้องตายให้สมศักดิ์ศรี หนังม้วนเก่าครับ เรื่องแก๊งสามนิ้วในคุก ฉายจนเน่าแล้วจะเอามาฉายอีก ชวนกันอดอาหารครั้งที่เท่าไหร่แล้วไม่อยากจำ แต่ทุกครั้งออกลูกงอแงต้องหามส่งโรงพยาบาลกันตลอด ไอ้ที่บอกว่าสู้ตายเลือดต้องล้างด้วยเลือด สุดท้ายมันจริงหรือเปล่า หรือใช้คุกเป็นสถานที่จัดอีเวนต์ยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง ล่าสุดเมื่อวาน ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ทางศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน โพสต์ข้อความใน X ระบุว่า อัปเดตการอดอาหารและน้ำประท้วงของตะวันแฟรงค์เป็นวันที่เก้า แฟรงค์ผลเลือดน่าเป็นห่วง หายใจลำบาก ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ ตะวันซูบผอม รู้สึกทรมานมาก นอนไม่หลับเลย แต่ยังยืนยันเดินหน้าประท้วงตามสามข้อเรียกร้อง ตะวันบอกว่าไม่ไหวแล้วทรมานมาก ตะวันหายใจแล้วเจ็บหน้าอก เมื่อคืนทรมานมากๆ นอนหลับไม่ได้เลย ขนาดนอนยังรู้สึกเหนื่อย อยู่เฉยๆก็ทรมาน ระหว่างทนายเข้าเยี่ยม ตะวันคายน้ำลายใส่ทิชชู่ น้ำลายมีลักษณะเหนียวหนืด เป็นฟองขาว ตะวันดูอ่อนแรงและเหนื่อยล้ามาก สภาพร่างกายตอนนี้จากที่ตะวันเล่าให้ฟัง และจากการสังเกตของทนายความมีดังนี้ ตอนนี้ไม่ขับถ่ายแล้วและปัสสาวะออกเพียงนิดเดียว รู้สึกผะอืดผะอมตลอดเวลา รู้สึกร้อนมากจากข้างในร่างกาย ซูบผอมมากจนเห็นกระดูกไหปลาร้า ช่วงหน้าอกเห็นกระดูกเป็นซี่ๆ หน้าตอบจนเห็นสันกราม ใต้ตาคล้ำ ผิวหน้าดูโทรมคล้ำ ปากแห้งแตกจนลอกออก ฝากบอกแฟรงค์และบุ้งว่าเราจะไม่ทิ้งกัน เจตจำนงยังคงเหมือนเดิม ยืนยันไม่รับการรักษา รวมถึงยืนยันที่จะเดินหน้าอดน้ำและอดอาหารประท้วงต่อไปเช่นเดิม แฟรงค์ แฟรงค์บอกกับทนายว่า มันทรมานมาก ผมเหนื่อยมาก ผมเกือบยอมแพ้ อยากนอนมาก แต่ก็นอนไม่ได้ นอนอยู่เฉยๆยังทรมาน ทุกครั้งก่อนนอนผมต้องใช้เครื่องให้ออกซิเจนผ่านทางจมูก แต่ต่อให้ใช้เครื่องช่วยหายใจ ผมก็ยังนอนไม่ได้อยู่ดี เพราะมันเครียดและเป็นห่วงตะวันมาก เมื่อเช้าแฟรงค์อ้วกออกมาอีกครั้งเป็นลักษณะน้ำสีใสรสเปรี้ยว แฟรงค์ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นน้ำย่อยหรือไม่ ทั้งยังรู้สึกผะอืดผะอมตลอดเวลาคอแห้งมากหายใจอย่างยากลำบาก แพทย์บอกว่าผลการตรวจเลือดของแฟรงค์น่าเป็นห่วงมาก โดยเฉพาะค่าคีโตนในเลือดที่อยู่ในระดับที่อันตราย รวมถึงระดับน้ำตาลในเลือดที่ต่ำอีกด้วย ตอนนี้ไม่ขับถ่ายแล้วเช่นเดียวกับตะวันปัสสาวะออกน้อย ใบหน้าซูบตอบจนเห็นสันกราม ช่วงตาลึกจนเห็นเป็นโครงกระดูกเห็นไหปลาร้าและซี่โครงชัดเจนมาก ปากแห้งแตกจนลอก แฟรงค์ฝากบอกตะวันว่า จะสู้ต่อไปไม่เป็นไรจะอยู่เคียงข้างเสมอ ขอให้จำวันที่เราสู้บนรถด้วยกัน ถึงมันจะเหนื่อยและท้อบ้างก็จะสู้ต่อไป สัญญาต้องเป็นสัญญา ทั้งแฟรงค์และตะวันยังคงประท้วงเพื่อยืนยันสามข้อเรียกร้อง หนึ่ง ปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม สอง ต้องไม่มีคนติดคุกเพราะเห็นต่างทางการเมือง สาม ประเทศไทยไม่ควรเป็นคณะมนตรีสิทธิมนุษยชน ยู เอ็น ถามกลับหน่อยต้องการอะไร ขอความเห็นใจหรือแค่บอกเล่า ยอมรับครับว่ารู้สึกเห็นใจและอยากแนะนำว่า มีวิธีการต่อสู้เพื่อความเจริญรุ่งเรืองในทุกด้านของประเทศไทยเยอะแยะมากมายหลายวิธี อย่าจมอยู่กับปฏิวัติฝรั่งเศส เพราะมันเก่าคร่ำครึไปแล้ว แต่เมื่อขบวนการสามนิ้วพยายามสื่ออะไรที่ย้อนแย้งกับสิ่งที่ตัวเองทำมาโดยตลอด มันก็ต้องลากไส้ให้เห็น จะได้ตัดสินใจกันถูกว่าควรเห็นใจหรือสมน้ำหน้าดี วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ หลังศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราว ตะวันกับแฟรงค์วันนั้น ตะวันเขียนข้อความว่า นี่คือคำตอบที่ผู้ใหญ่ในประเทศนี้ให้กับหนู แต่หนูยืนยันที่จะสู้ต่อไป การก้าวขาเข้าเรือนจำ เราไม่เหลืออะไรนอกจากร่างกายที่มีไว้ต่อสู้ หนูจะใช้ร่างกายและจิตวิญญาณที่เหลืออยู่สู้ต่อไป หนูและแฟรงค์จะอดอาหารและน้ำประท้วงเพื่อสามข้อเรียกร้อง โดยจะไม่ยื่นประกันตัว ซึ่งก็คือสามข้อด้านบน ถัดมาสิบหกกุมภาพันธ์ เฟซบุ๊กตะวันแทนตะวัน ไม่ทราบตะวันโพสต์จากคุกหรือมีคนอื่นโพสต์ให้ วันนี้ทนายความและเพื่อนเข้าเยี่ยมตะวัน เรือนจำได้ส่งตัวตะวันมาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์แล้ว ยืนยันไม่ประกันตัว อดน้ำอดอาหาร และฝากบอกแฟรงค์ว่าอดทน แฟรงค์ยืนยันสามข้อเรียกร้อง อดน้ำอดอาหารไม่ประกันตัว ไม่ต้องให้ใครมาเยี่ยม ยกเว้นทนาย ไม่ต้องแจ้งญาติ ขนาดญาติยังไม่ต้องแจ้งและไม่ให้เข้าเยี่ยม แสดงว่าไม่อยากให้ใครรับรู้ แต่กลับโหมกระพือข่าวให้โลกรู้ และตะวันก็ออกจากคุกเข้าโรงพยาบาลธรรมศาสตร์อีกครั้ง น่าจะครั้งที่สามแล้ว แต่ฝากถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นศาลกรมราชทัณฑ์ ครั้งนี้ไม่ควรซ้ำรอยครั้งก่อนๆ ที่ตะวันรักษาตัวจนลืม สุดท้ายไปโผล่ในพื้นที่ชุมนุมเรียกร้องยกเลิกม หนึ่งหนึ่งสอง อีก มีการถอนหมายขัง เพราะเกรงว่าผู้ต้องขังจะมีอันตรายถึงชีวิต ฉะนั้นหากมีการถอนหมายขังอีก ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบ เพราะเป็นเหตุซ้ำซาก ส่วนบุ้งทะลุวัง แก๊งทะลุวัง รายงานความคืบหน้ามาเช่นกัน วันนี้บุ้งตัวเหลือง มึน เบลอ อ้วกบนเลือดตลอด ทุกคนในเรือนจำ รวมไปถึงพยาบาลที่ดูแลบุ้งเห็นว่า บุ้งอ้วกมีเลือดออกมา พอดีกลับไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ทางโรงพยาบาลบอกว่ามันก็ไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้น เลยส่งตัวกลับไปที่สถานพยาบาลภายในเรือนจำอีกรอบ เวลาห้าทุ่มสี่สิบห้าก็ยังอ้วกอีกเรื่อยๆ จนหมดทุกอย่างในกระเพาะแล้วจึงได้นอน เหตุการณ์ที่เกิดหลังบุ้งด่าผู้คุมวันสองวัน ครับ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของแก๊งล้มล้าง ยืนยันไม่รับการรักษา ไม่ขอประกันตัว อดอาหารต่อ แต่โอดโอยทรมานนอนไม่หลับ ไม่ขับถ่ายผอมเห็นซี่โครง อ้วกเป็นเลือด เลือดเป็นกรด ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ บลาบลาบลา เพื่อสุดท้ายถูกเข็นไปนอนโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ไม่เห็นจะดิ้นรนเกาะประตูคุกสู้ตาย อดอาหารต่อ ซ้ำซากครับ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty